สวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอนะคะ ต้ม
อาหารพระพุทธเจ้า
ปลาไหล หรือถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งแบบต้มเปรตปลาไหล
ลองชิมดูสิคะ
นี่นะคะ ต้มเปรตกินเนาะ
ได้เวลาเจ๊พูดทำไม
เนี่ยอย่างเงี้ย
เขาเรียกอาหารเทวดา
เรียกมงเลย
เรากินยังไงแล้วกูทะรูดเลยใช่ไหม
พูดเลย
อ่ะ
ฮูดเจ๊ฮูด
อะไรนะ
ไลฟ์สดกันน่ะ ตั้น ไลฟ์สดอะไรตั้น
เนื้อนุ่ม เดี๋ยวเอากระดูกออกก่อนนะโทษ อร่อยอร่อยนะแต่ว่าต้องซดน้ำนะแต่รู้สึกว่า
ยกเป็นหางมาเนี่ยคือ
ต้องยกเป็นหางใช่ไหมคะเวลากินอย่างนี้อย่างนี้ไม่คือใช่ไหม
เราเรียบร้อยโพดเราเรียบร้อย
ไม่เรียบร้อยโทษ
โอ้ อ๋ออย่างนี้กินเรียบร้อยไม่ใช่ใช่ไหมคะ
นี่ต้องอย่างนี้เลย เออนั่นแหละเออจับยกขึ้น
อ๋อจับยกขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวตัดมันนิดนึงมันยาวไปเดี๋ยวเรากินไม่ได้
อมแล้วก็พูดนะ
อ๋อเอาใหม่นะคะขออภัยถ้าไม่สุภาพ
เออเนี่ย นั่นแหละรูดออกรูดออกรูดก้างออก อย่างนั้นแหละ
อ๋อนี่เป็ดของแท้
อันนี้ใช่ไหมคะนี่แหละค่ะเขาถึงเรียกว่าต้มเป็ดปลาไหล
ต้มน้ำ
บอหม้อ
พระของนางพญาของอะไร
นางพญาผมไม่ได้รู้
ไม่รู้อะ นางพญา
ผมคนพิโลกผมรู้แล้วนางพญาไม่บอกปล่อยให้งง
นางพญาท่ามะปรางปะ ของโลกนี่แหละ
บ้าน ไม่ใช่บ้านนี้ไม่ได้พญาจิรดา
เครียดเลยโอ้
จิรดา
เครียดออกไปนะ
จิรดาเหรอ
ของแท้พิโลกนางพญาวัด
แล้ว
ต้มปลาไหลต้มเปรตปลาไหลใส่ผักแพรว
มาว่า
อย่าลืมผักแพรวนะคะถ้าไม่มีผักแพรวไม่ได้นะคะ ต้มเปรตปลาไหล
ถ้าจะกินอย่างปลาไหลที่แซ่บๆนะคะต้องอย่างนี้ค่ะ
เอากบไปหาง ลูด โอ้ย เอ๊ะเลิศอ่ะสวยว่ะแต่หมากล้องอ่ะ
แซ่บ
นายกกินไหมครับนายกกินไหม ไม่กิน
ยกไม่กินแล้ว ถ้าใครที่เข้ามาดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หรือว่ามีคอมเมนต์ว่าทำไมเขาเรียกว่าต้มเป็ดช่วยบอกด้วยนะคะ